รู้สึกภูมิใจมากค่ะที่เราได้เป็นตัวแทนคนทั้งประเทศ เมย์เชื่อว่าตรงนี้ถ้าเมย์ทำเต็มที่แล้วเมย์ว่าเมย์ก็มีโอกาสที่จะสามารถคว้าเหรียญให้กับคนไทยได้ค่ะ เสียงจากกองเชียร์ของคนไทยค่ะ มันทำให้เมย์มีกำลังใจในการแข่งขัน รู้สึกว่าเราเหนื่อย แต่ว่าเราก็ยังฮึดสู้ต่อได้ เพราะว่าเราได้ยินเสียงของกองเชียร์แรงใจนั้นมันสำคัญมากค่ะเมย์อยากให้คนไทยทั้งประเทศเป็นกำลังใจให้เมย์ค่ะ เชียร์ไทย
เป้าหมายอย่างแรกของผมเลยคือต้องติดทีมชาติ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นโอลิมปิกครั้งสุดท้ายสำหรับผม มันมีอุปสรรคเยอะมากกว่าที่ผมจะ qualify หรือผ่านรอบคัดเลือก หลายคนก็มองว่าเราอายุมาก โอกาสที่จะลุ้นเหรียญเนี่ยมันก็น้อยลงไป นักกีฬาทุกคนเนี่ยต้องการกำลังใจ ต้องการแรงเชียร์ ยิ่งได้แรงเชียร์จากคนไทยหรือแฟนๆกีฬาเนี่ยเรามีความภูมิใจ เรามีความสุข เราก็พยายามทำหน้าที่ให้อย่างดีที่สุด และที่สำคัญเรามีความ
สวัสดีค่ะ ชื่อพรทิพย์ บูรณประเสริฐสุขนะคะ เป็นคนจังหวัดกรุงเทพค่ะ เกิดที่กรุงเทพค่ะ อายุ 24 ปีค่ะ เข้ามาเริ่มเล่นกีฬาแบดมินตัน เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยอยากให้เล่นค่ะ มันก็เป็นกีฬาที่แบบไม่ต้องปะทะด้วยค่ะกับคนอื่น แล้วก็เป็นกีฬาที่ในหลวงท่านทรงเล่นด้วยค่ะ คุณพ่อก็เลยอยากให้เล่นนะคะ ก็พีก็เป็นคนแบบ ไม่ค่อยอยู่สุขอะค่ะ คุณพ่อก็เลยแบบเห็นว่าแบบมีพละกำลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยให้มาเล่นกีฬาดีกว่าค่ะ ความรู้สึกหลังจากที่แบบได้ไปครั้งแรกนะคะ พี่ก็รู้สึกว่าแบบดีใจ เพราะว่ามันถือว่าเป็นโอกาสอย่างหนึ่งเลยสำหรับพี่เพราะว่าโอลิมปิกเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญที่จะได้ไปทำผลงานที่ทำให้มันด ที่สุดอะค่ะ อาจจะแบบตั้งเป้าไว้นิดนึงว่าอาจจะแบบสามารถแบบชนะมือเก่งๆของโลกได้อะค่ะ
ปอนี้เริ่มเข้ามาเล่นแบดมินตันค่ะตั้งแต่อายุ 9 ขวบค่ะ
ครั้งแรกก็คืออาจจะเป็นเป้าหมายเล็กๆอันนึงคือเวลาเราแข่งที่บ้านเราอย่างเงี้ยค่ะคนไทยก็จะเข้ามาเชียร์พวกเราเยอะตะโกนออกมาอยู่ตลอดเวลาค่ะเวลาเราแข่งทำให้เรามีเล่นที่มีความสุขแล้วก็มีแรงฮึดขึ้นมาค่ะมันระเบิดออกมาแบบสุดท้ายเราทำได้ในครั้งสุดท้ายพอดี
เราสองคนก็อยากจะคว้าสักเหรียญใดเหรียญหนึ่ง
พวกเราก็จะพยายามทำเต็มที่ค่ะฝึกซ้อมเตรียมตัวให้ดีที่สุดเพื่อจะไปคว้าเหรียญใดเหรียญหนึ่งนั้นมา
สวัสดีครับ ผมบดินทร์อิสระ เกิดที่กรุงเทพจังหวัดกรุงเทพมหานคร อายุ 26 ปี ก็เป็นนักแบดทีมชาติไทยชุดปัจจุบัน เริ่มเล่นกีฬาชนิดนี้ก็ที่บ้านเขาเล่นกันเกือบทุกคนนะครับ แล้วก็ผมก็อยู่คอร์ตแบดมาตั้งแต่เด็กก็ตาม คุณพ่อคุณแม่ไปเล่นแบดก็ เลย เริ่มเล่นกีฬาชนิดนี้ ครับแรงบันดาลใจก็ ตอนเด็กๆก็ เล่นสนุกสนุกอะครับ พอได้ไปแข่งขันก็เริ่มมีเหรียญรางวัลอะไรติดไม้ติดมือก็เลยแบบอยากเล่นแบบลองดูแบบจริงจังดูครับ คงต้องทำร่างกายให้ ดีครับ เพราะว่า อาการบาดเจ็บบ่อยครับ แล้วก็ความคล่องตัวก็ยังไม่เร็วเท่าไหร่ครับ หวังว่าคง อยากได้เหรียญนะครับครับ ก็เป้าหมายตอนแรกก็คือเข้าร่วมการแข่งขันตอนนี้ก็เป้าหมายต่อไปก็คือคว้าเหรียญนะครับ ครับ ก็จะพยายามทำให้
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสาวิตรีมินพายค่ะ ชื่อเล่นชื่อเอ็มอายุ 27 ปี เกิดที่กรุงเทพค่ะ แรงบันดาลใจก็น่าจะเป็นคุณพ่อค่ะ คุณพ่อชอบเล่นกีฬาแบดมาก แต่ว่าเหมือนผิดหวังจากพี่ชายที่ไม่ติดทีมชาติก็เลยมาทุ่มให้เราเต็มตัว ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมีโอกาสติด แต่ว่าพอตอนหลังๆผลงานเริ่มดีขึ้น แข่งก็ได้ตำแหน่งมากขึ้นก็เลยเหมือนมีลุ้น ขึ้น ผลงานที่ดีที่สุดที่คู่กับอาร์ตบดินทร์ก็น่าจะเป็นอินเดียซูเปอร์ซีรีส์ค่ะ ได้ที่3ก็เน้นน่าจะแก้ไขจุดอ่อนของตัวเองอะค่ะ แล้วก็พยายามสร้างจุดแข็งของตัวเองเพื่อเอาไป สู้กับคู่ต่อสู้ให้ได้มากที่สุดอะค่ะ ก็คู่กับอาร์ตมาประมาณ 6-7 เดือนก็โอเคขึ้นนะคะ แรกที่เหมือนจะเล่นติดๆขัดๆบ้าง แต่ตอนหลังก็พยายามคุยกันปรึกษากัน แล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีการตีเพื่อแบบให้ทั้งคู่แบบถนัดมากที่สุด ถนัดในวิธีตีของตัวเองอะค่ะ ก็ สักครั้งหนึ่งก็อยากจะหยิบเหรียญให้ได้เหรียญหนึ่งอะค่ะ